ต้นเสริมบารมีไม้พุ่มขนาดเล็ก อยู่กระจัดกระจายกระถางละหนึ่งต้นหนึ่งต้น วันนี้จับใส่มารวมในกระถางเดียวกัน รวมเป็นกอใหญ่เลยค่ะ ฟังเพียงแต่ชื่อก็สื่อความหมายดีๆแล้วค่ะ ต้นเสริมบารมี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบารมีรัตนโกสินทร์ สามารถเติบโตได้ถึงห้าเมตร กอนี้จะเลี้ยงไว้ให้โตห้าเมตรนะคะ ต้นสีเขียวก้านใบสีขาว เส้นใบก็สีขาวชัดเจนเลยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาปลูกต้นเสริมบารมีให้เป็นกอนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นเสริมบารมีหกกระถาง กระถางนี้ต้นสวยกว่าเพื่อนเลยค่ะ ต้นนี้ก็เลื้อยนะคะ อ่า ต้นนี้ก็ไม่ตรงค่ะ ต้นนี้นอนเลยค่ะ นอนแล้วค่ะ เหนื่อยมาก อ่า ต้นนี้ก็เอนนิดๆ ต้นตรงมีอยู่สองต้นนะคะ นอกนั้นเขาเอนนอน เพราะว่าต้นเสริมบารมีเป็นไม้ที่มีรูปร่างสูง เป็น aglaonema ที่มีรูปร่างสูงนะคะ เมื่อสูงมากเขาจึงเอนนอน วันนี้ย่าจะเปลี่ยนกระถางให้ต้นเสริมบารมีนะคะ โดยใช้กระถางดินเผา กระถางดินเผาจะมีความแข็งแรงค่ะ เหมือนกับนั่งงงอยู่ในดง aglaonema นะคะ ดูสิคะ ต้นเสริมบารมี พอย่าย่านั่ง ต้นเขาก็สูงกว่า ใบใหญ่ ใบสวยค่ะ เดี๋ยวต้องใส่กระถางสองกระถางนะคะ เพราะต้นเขาใหญ่มาก นำมะพร้าวสับใส่ลงในกระถางก่อนนะคะ เพื่อรองก้นกระถางให้มีความโปร่ง แบ่งต้นเสริมบารมีมาใส่กระถางละสามต้นนะคะ ก็เลือกลำต้นที่ใกล้เคียงกัน มีทั้งลำต้นที่เอนนอน ลำต้นที่ตั้งตรง แยกเป็นสองกระถางเท่าๆกันค่ะ เอาไม้ที่อยู่ในกระถางเก่าออก ถอดเชือกออก เอาดินที่อยู่ในกระถางเก่ามาใส่ด้วยนะคะ เพราะในกระถางเก่าย่าเปลี่ยนดินเขายังไม่นานนะคะ แต่ต้นเขาเติบโตเร็ว ดูสิคะ ต้นเท่าลำอ้อยเลย เหมือนกับต้นอ้อยเลยนะคะ ดึงออกจากกระถางเดิมค่ะ ดินเดี๋ยวใส่กลับไปใหม่นะคะ ดินยังไม่เปื่อยเลยค่ะ ใบก้ามปูยังเป็นใบๆอยู่เลย ที่ลำต้นมีรากแล้วนะคะ ลำต้นพร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ เนี่ยตัดท่อนปลูกได้เลย แต่ย่าย่าจะเลี้ยงให้เป็นกอก่อนนะคะ จะให้ได้ความสูงห้าเมตร ดูซิว่าอีกกี่เดือนถึงจะสูงห้าเมตร นำต้นเสริมบารมีต้นที่สองใส่ลงไปค่ะ อ่า ตามมาด้วยต้นที่สามค่ะ ต้นที่สามนี่มีดินติดมาเยอะนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยดินไปที่ต้นอื่นๆด้วยค่ะ ดินนี้ไม่เอาออกนะคะ เพราะดินยังอยู่ในสภาพดีค่ะ นำดินที่อยู่ในกระถางเดิม ซึ่งยังไม่ย่อยสลายหมดนะคะ ใส่กลับลงไปใหม่ มีทั้งใบไม้ผุ ทั้งกาบมะพร้าว เทกลับลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เพิ่ม หากไม่พอก็หาวัสดุมาใส่เพิ่มค่ะ วันนี้ย่าจะใส่กาบมะพร้าวกับใบก้ามปูผุนะคะ แต่ใส่ดินเก่าลงไปก่อน ดูซิว่าดินเก่าสูงแค่ไหนนะคะ แล้วจึงเอาวัสดุใหม่ใส่ลงไปค่ะ เกลี่ยดินให้ทั่วทั้งกระถางนะคะ เวลาเกลี่ยดินต้องเอามือกดไปรอบๆกระถางด้วยค่ะ เพื่อให้รากและลำต้นยึดอยู่กับดิน ไม่ล้มก่อนที่จะตั้งตัวได้นะคะ เดี๋ยวต้องมีผู้ช่วยแล้ว ยาย่าต้องหาอะไรมาช่วยแล้วค่ะ ผู้ช่วยคือไม้และเชือกค่ะ เพื่อช่วยพยุงลำต้น มิฉะนั้นจะเป็นปัญหาในการปลูก ในการเทดินเพิ่มขึ้นไป จึงใช้เชือก ผูกกับเสาหลักไม้ไผ่นะคะ เมื่อต้นไม้ตั้งตัวได้แล้ว เราค่อยแก้เชือกออกและถอนไม้ไผ่ออกค่ะ ต้นมั่นคงขึ้นไม่ต้องจับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้นำมะพร้าวสับกับใบก้ามปูผุมาเติมลงไปเลยนะคะ ถ้ามือนึงยึดอยู่ มือนึงทำไม่สะดวกค่ะ เพราะกระถางใหญ่มาก ตอนนี้ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปก่อนนะคะ ต้องยกมาทำที่ร่มๆค่ะ มิฉะนั้นไม่ไหว อากาศร้อนมากค่ะ ใช้กาบมะพร้าวสับมาปิดคลุมปากกระถางไว้ค่ะ ค่อนข้างหนานิดนึง เพราะช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ฉีดน้ำล้างใบล้างลำต้น จะเห็นว่าใบของเสริมบารมีใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ใบสวย จะทำให้บริเวณบ้านเราอากาศเย็นสดชื่นค่ะ เพราะเขาเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ ต้นนี้จะปลูกให้เป็นกอค่ะ นี่คือดอก มีดอกแล้วนะคะ สองดอก แต่ยังไม่บานออกมา อีกสามต้นค่อยปลูกนอกรอบนะคะ ฉีดน้ำเยอะๆ ในกระถางจะได้ชุ่มชื้นค่ะ เพราะเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปใหม่ เราก็ได้ต้นเสริมบารมีเป็นกอใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากที่สุดค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย